ถึงไหนถึงกาญจน์
ถึงไหนถึงกาญจน์ที่แรกที่เราอยู่กันตอนนี้นะครับคือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก็มากราบขอพรจากท่านก่อนเลยแล้วกัน เสร็จจากขอพรผมก็หิวผมก็เลยเดินไปที่ตลาดดูจนมาเจอร้านเนี้ยร้านก๋วยเตี๋ยวดูดไข่ใช่ครับฟังไม่ผิดคือก๋วยเตี๋ยวดูดไข่ฮะ ผมอ่านผมยังสงสัยเลยเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวดูดไข่เป็นยังไง บอกเลยว่าพ่อค้าเป็นคนทำเองนะครับทำเองทุกเมนูจริงๆและคือเขาทำเนี่ยเขาทำให้เยอะมากจริงๆครับ แต่คือแบบภายในร้านคือเขาสวยจริงๆนะครับภายในร้านคือสวยมากจริงๆ ใครชอบนะครับก็ลองมาดูได้นะครับก๋วยเตี๋ยวดูดไข่และเมนูเนี่ยบอกเลยว่าแต่ละเมนูคือ อยากจะสั่งทุกเมนูเลยอะมีตั้งแต่ชามเล็กถึงชามใหญ่เลยนะครับ
เมนู น้องไข่เยิ้มครับ ไปเอามาครับจะเป็นชีสอยู่ข้างในครับเป็นชีสเป็นซอสไข่แดงเค็มผสมชีสครับ อยู่ในหมูเด้งครับอันนี้เกี๊ยวครับจะเป็นใบเกี๊ยวที่ห่อด้วยหมูเด้งทั้งก้อนเลยครับตัวใหญ่ๆเต็มๆคำครับ อันนี้ครับน้องไข่ดำครับจะเป็นไข่เยี่ยวม้าครับที่ห่อด้วยหมูเด้งทั้งก้อนเลยครับ แล้วก็ ราดด้วยน้ำซุปของทางร้านครับต้มยำ
ว้าว
บอมนะครับจะเป็นเส้นเล็กครับที่ห่อด้วยหมูเด้งครับทั้งก้อนเลยครับ
มาถึงร้านดูดไข่แล้วไม่ดูดไข่ไม่ได้ต้องดูดไข่ สุดยอดนะฮะตั้งแต่4ถ้วยมานี่ไม่ต้องปรุงเลยนะครับเนี่ย อร่อยทุกถ้วยเลยครับยกนิ้วให้เลย
ครับ ฝากร้านเตี๋ยวดูดไข่เนี่ยนะครับอยู่ถนนบวรครับตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองกาญจนบุรีครับเบอร์โทร 0641590940 เตี๋ยวดูดไข่ครับถึงไหนถึงกาญจน์ครับ
ถึงไหนถึงกาญจน์